นิยายรักเรื่อง ลบเหลี่ยมมังกร แต่งโดยตา Anutta ตอนที่ ยี่สิบสาม ตอนจบ พอได้หลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ มังกรก็ออกมาทำหน้าที่ของเขา ทำตามหน้าที่ที่เขาได้สัญญาเอาไว้ก่อนหน้านี้ คุณศักดินาและคุณมุกราตรีรอคอยลูกชายตัวดีอยู่ก่อนแล้ว คนเป็นแม่แอบค้อนประหลักประเหลือกนิดหน่อย จนเขาต้องรีบเข้าไปโอ๋กอดมารดา หอมแก้มคลอเคลีย จนท่านได้แต่ถอนใจอย่างละอา แล้วให้อภัยลูกชายตัวดี ก่อนที่ท่านจะอ้าแขนโอบรัด พราวพิราชเข้าหาอ้อมกอดของท่าน ที่ยังคงมีไมตรีอ่อนโยนต่อเธอเสมอ ไม่เคยรังเกียจรังงอน แม้อดีตครอบครัวของเธอจะเป็นเพียงแค่ลูกจ้าง และไม่ใช่ว่าครอบครัวที่ซื่อสัตย์ แต่เพราะท่านรักและเอ็นดูเธอเหมือนกับลูกหลานของท่านเอง ก่อนที่เนตรฤทัยจะวิ่งถลาเข้ามากอดเธอด้วยอีกคน ทั้งครอบครัวพากันขึ้นรถตู้คันหรูของ อาณาจักร ไม่นานก็มาถึงบ้านของเธอ พาวพิราชได้เจอกับคุณลุงกร คุณลุงชมเป็นคนแรก ท่านยิ้มอบอุ่นเหมือนเช่นเดิม ขณะที่ป้านุชโผล่เข้ากอดเธอทันที เพราะเหตุการณ์เมื่อวานนี้ทำให้ทุกคน ต่างเป็นห่วงเป็นใยเธอกันไปหมด ป้าละอองรีบออกหน้าออกตาออกมาต้อนรับท่านประมุขของตระกูลเลิศปฐพี ในขณะที่มังกรยังคงวางสีหน้าเรียบเฉย อย่างคนวางอำนาจไม่รู้สึกผิด และเมื่อพาพิราชได้กอดพี่แพรวพรรณของเธอ เหล่ตามองภาคินที่มีรอยม่วงช้ำ เพราะอารมณ์ร้อนของคนขี้หวง อารมณ์ร้อนๆของเขาที่ฝากรอยเอาไว้และอีกฝ่ายไม่คิดจะขอโทษขอโพยใครอย่างถือดี โชคดีที่ท่านศักดินาและคุณมุกราตรีช่วยประคับประคองสถานการณ์การสู่ขอให้ผ่านพ้นไปได้โดยง่าย และคงไม่มีใครกล้าที่จะปฏิเสธที่จะไม่ยกพราวพิราชให้กับมังกรเจ้าพ่อจอมยิง แต่ถึงแม้มังกรจะไม่ได้เอ่ยขอโทษภาคินอย่างเป็นกิจลักษณะ แต่เขาก็มีบางอย่างที่คิดเอาไว้อยู่ก่อนแล้ว ว่าเขาจะตอบแทนพี่เขยของภาวพิราชได้อย่างไร และเธอต้องยอมใจเขา เพราะต่อมา เขาสามารถต่อยอดสิ่งที่เขาคิด ไปถึงโครงการที่เขาจะทำร่วมกับพี่เขยและเงินทุนบวกกับการต่อยอดธุรกิจซึ่งให้ผลลัพธ์จาก กำไรนิดๆหน่อยๆขึ้นไปสู่กำไรมหาศาล แม้ว่าบ้านเมืองจะตกอยู่ในช่วงวิกฤตการณ์ เขาก็ยังสามารถทำให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี จากหัวคิดทางธุรกิจที่ไม่มีใครห้ามเจ้าพ่ออย่างมังกรได้ เมื่อมีการเจรจาการมั่นหมาย เพราะแพรวพรรณอยากให้น้องสาวสุดที่รัก ได้เรียนให้สมกับเป็นหน้าเป็นตาของตระกูลเลิศปฐพีเสียก่อน ที่จะได้แต่งงาน ซึ่งยังไม่รู้จะใช้เวลาอีกสักกี่ปี แต่ทว่าเดดไลน์ของมังกรที่ตั้งเอาไว้ว่าจะต้องไม่เกินสามปี ฤกษ์งามยามดีการมั่นหมายระหว่างทั้งคู่ ก็จะถูกจัดขึ้นอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า ซึ่งเป็นที่ยอมรับร่วมกับสัญญาที่ทั้งสองครอบครัวจะต้องเซ็นรับทราบ หากมังกรจะต้องทำตามสัญญาที่ว่านี้แล้ว สัญญาที่จะการันตีว่าเขาจะต้องไม่มีการนอกใจ มิเช่นนั้นหุ้นครึ่งหนึ่งของเขาจะตกเป็นของพราวพิราช ทั้งที่ยังไม่มีการใช้นามสกุลร่วมกัน ซึ่งสัญญาที่ว่าคุณศักดินานั้นเป็นคนร่างขึ้นมาด้วยตัวของท่านเอง ด้วยมือของท่านเอง มังกรทำท่าไม่พอใจ ไม่เพราะ ไม่ใช่เพราะเสียดายหุ้น แต่เพราะพ่อไม่เชื่อใจเขาต่างหากเล่า เพราะกลัวว่าเขาจะไม่รักนางฟ้าของเขาจริงๆ แต่ทว่ามังกรก็ได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเขาไม่ได้ทำผิดอย่างที่พูด เพราะเขาหลงเมียเด็ก ของเขามากๆ ไม่ว่าจะทำอะไรที่ไหน เขาจะให้คนคอยอยู่และติดตามเธอเสมอ เมื่อสอบเสร็จแล้วจบการศึกษาก่อนวันหมั้น เขาจะขอให้เธอมาอยู่กับเขาที่ทำงานของเขาทุกวัน แม้แต่การเดินทางไปต่างประเทศก็ต้องติดสอยห้อยตามกัน ตามเขาไปทุกที่ เมื่อจัดการเรื่องเรียนต่อและเรื่องเรียนภาษาด้วยครูต่างประเทศที่เขาหามาให้ ให้เรียนคู่กับเนตรฤทัย พอเก่งก็พากันไปเรียนต่อ เพื่อดูงานพอชิมลาง ก่อนที่จะไปเรียนกันอย่างจริงจังที่ออสเตรเลีย เพราะเขาไม่อยากให้ไปไกลหูไกลตาของเขานัก พอเก่งภาษาแล้วจึงให้ไปเรียนที่อเมริกาต่อ ซึ่งเป็นคอร์สสั้นๆ ให้ได้ภาษาและความรู้ เพราะคนอย่างเจ้าพ่อมังกรไม่ยอมให้เมียของเขาไปอยู่ไกลหูไกลตานานเกินไปนัก ส่วนงานหมั้นที่พราวพิราชขอเอาไว้ตั้งแต่แรกว่าอยากให้เป็นงานเรียบง่าย มีเพียงแค่คนสำคัญในครอบครัว และแต่กับแต่สิ่งที่มังกรจัดหากลับหรูหราอลังการอย่างกับเป็นงานแต่งงานซะอย่างนั้น แหวนเพชรสองกะรัตเกรดเอถูกสวมบนนิ้วนางข้างซ้ายของเธอกับชุดสีครีมมุกที่เธอสวมอยู่ช่างงดงาม จนไม่มีใครตำหนิติเตียนเธอได้ มังกรภาคภูมิใจเหลือเกิน เขายิ้ม แทบไม่ยอมหุบ คิดถึงวันแรกที่เธอขึ้นไปเต้นเย้ายวนบนเวทีอย่างเฉิดฉาย เรียกสายตาคมเข้มของเขาให้หลง ให้มองเธออย่างหลงไหล จนเขาไม่อาจละสายตา มาจนถึงวันนี้ เธอก็ยังคงเป็นแบบนั้น เขาสาบานได้ว่าเขาไม่อาจหันไปมองใครได้ หรือไม่สามารถวอกแวกไปจากนางฟ้าของเขาได้เลยสักครั้ง เขาตกหลุมรักเมียตัวเองอย่างไม่ต้องสงสัย นั่นทำให้ทั้งสองครอบครัวต่าง ต่างไว้วางใจ ว่าอดีตเพลย์บอยตัวพ่ออย่างมังกรจะซื่อสัตย์ต่อพราวพิราชนางฟ้าตัวน้อยๆจริงๆ เคารพคำครหาที่ว่าเขาแค่ต้องการสาวสวยๆ เขาลบคำครหาที่ว่าเขาทำไปเพียงเพราะครอบครัวของเธอเคยมีบุญคุณกับครอบครัวของเขา เขาตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็นกระทั่งมาถึงตอนนี้ บทบาทที่พราวพิราชใช้ไม่ใช่คู่หมั้นแต่เป็นเมีย พราวพิราชก็ไม่เคยขาดตกบกพร่องเรื่องนั้น คุณมุกราตรีชอบฝีมือการทำอาหารของลูกสะใภ้คนโปรด และมังกร ต้องกลับมากินข้าวฝีมือเมียเด็กของเขา ซึ่งเป็นเสน่ห์ปลายจวักในแบบที่เขาโงหัวไม่ขึ้น ต้องยอมลดน้ำหนักด้วยการแบ่งเวลาออกกำลังกายมากขึ้นสัปดาห์ละสี่ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ แม้งานของเขาจะมีมากมายล้นมือกระทั่งครบสามปี มีฤกษ์แต่งงานเสร็จสรรพนั่นแหละ งานใหญ่โตถึงได้ถูกจัดขึ้น ความรักและคำปฏิญาณตนของมังกรที่เคยมีก็ยังคงรักษาไว้อย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย เขารักและเอาใจใส่ให้เกียรติแม้แต่กับโอลิเวียที่เคยสนิทสนมกับเขาเกินกว่าเหตุ เขาก็ยังรู้จักปฏิเสธเพื่อไม่ให้พราวพิลาสรู้สึกเสียหน้า เขาวางตัวดีเสมอเพื่อเธอ แม้แต่การออกไปสังสรรค์กับบรรดาเพื่อนๆของเขา แต่พราวพิลาสก็สามารถวางใจได้ว่าเขาจะไม่มีวันวอกแวกและนอกใจเธอ แม้การแฮงเอาท์ของเขาจะเกินเวลากลับบ้าน แต่เธอก็ยังวางใจได้ แม้จะมีเสียงซุบซิบนินทาถึงความไม่เหมาะสมเรื่องฐานะของพราวพิลาสและครอบครัวของของเธอนั้น ซึ่งพื้นเพไม่ได้เป็นไฮโซหรือตระกูลผู้รากมากดีและมีเชื้อสาย แต่รัศมีความงามและความให้เกียรติเมียของเขา ซึ่งมังกรแสดงออกต่อหน้าสาธารณะกำนัล เขาสามารถกลบทุกคำนินทาที่มีจนทำให้คนทั้งวงการต่างพากันอิจฉาพราวพิลาสจนอยากเกิดเป็นตัวเธอเสียแทน นางฟ้าผู้ที่สามารถกุมหัวใจของเจ้าพ่อนักรักให้สยบลงแทบตักของเธอ หลังจากแต่งงานได้สองเดือน น้ำยาของมังกรก็ได้ผล พราวพิลาสตั้งท้องได้สำเร็จ และเริ่มมีข่าวออกมาให้พอซุบซิบกัน ตอนที่เมียเจ้าพ่อท้องได้เดือนที่สี่ เพราะคงจะท้องได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เพราะเมียเด็กของเขาได้น้ำยาดีของเจ้าพ่อถึงขั้นได้ลูกแฝดสามคน ซึ่งเป็นแฝดชายทั้งหมด หลังจากพราวพิลาสที่ถูกประคบประหงมเป็นพิเศษ คลอดตามวันและเวลาตามฤกษ์ สามเดือนต่อมาจึงมีข่าวการแต่งงานของเจสซี่และเนตรฤทัย ทั้งคู่ตัดสินใจจัดงานขึ้นเงียบๆภายในคฤหาสน์ของตระกูลเลิศปฐพี หลังจากมังกร อดรนทนให้เจสซี่ได้แต่มองตากับน้องสาวไม่ไหว จึงเซอร์ไพรส์เพื่อนรักของเขาด้วยการจับน้องสาวผูกโบเป็นของขวัญวันเกิดให้กับเจสซี่ที่ถูกวางยาปลุกอารมณ์เล็กๆน้อยๆผ่านการร่วมมือจากเมียของเขา เจสซี่จึงต้องยอมรับการแต่งงานของตัวเอง แม้กลัวแทบตายว่าครอบครัวที่แสนมีพระคุณจะรังเกียจเขา แต่ท่านศักดินาและคุณมุกราตรีเองก็รักเจสไม่ต่างจากลูกชายแท้ๆของพวกท่าน และ ยังยอมยกหุ้นในเครือให้อีกหลายหุ้นในหลายบริษัทจนขึ้นแท่นเป็นผู้บริหารอีกหลายบริษัทโดยไม่ต้องเป็นผู้ช่วยของมังกรอีกต่อไป และ แจ็ค ก็ได้ขึ้นมาทำงานแทนเจสแบบเต็มตัวโดยมีผู้ช่วยฝีมือดีๆอีกมากมายหลายคน เจสไม่ใช่คนไม่มีเงินหรอก เขามีสมบัติมากมาย เขามีเงินมากพอที่จะเลี้ยงดู ลูกสาวคนเล็กของตระกูลเลิศปฐพี เขามีหุ้นที่ทำเอาไว้เพียงแค่ แต่เขาแค่สำนึกในบุญคุณและรู้จักถ่อมตน จนทำร้ายหัวใจของเขาเองและคนที่เขารัก เนตรฤทัย ยังรอเจสอยู่ตลอดมา เธอไม่เคยยอมใจอ่อนตอบรับหนุ่มๆคนไหนที่มาขอ ในที่สุดเนตรฤทัยก็ท้อง อันที่จริงเธอท้องก่อนวันแต่งงาน และเจสเขาดีใจมาก แม้เขาจะไม่เคยพูดว่าเขาดีใจมากแค่ไหน แต่เขาก็ดูแลเนตรฤทัยดวงใจของเขาเป็นอย่างดี สาวน้อยเคยถามความรู้สึกของเขาด้วยความน้อยใจ ในช่วงที่เธอท้องว่าเขาเคยรักเธอบ้างหรือเปล่า เขาไม่บอกว่าเขารักเธอหรือไม่ แต่เขาตอบว่า ให้ผมตอบว่ารักคงไม่ได้ เพราะผมรู้สึกว่ามันมากเกินกว่าคำว่ารัก รักจนไม่อาจพูดออกมาเป็นคำว่ารักพูดได้ พูดออกมาเป็นคำพูดได้ เนตรฤทัยจึงเลิกคิดน้อยใจสามีของเธอ เธอหลงลืมไปแล้วว่าเขาสามารถตายแทนเธอได้ และเขาเคยพิสูจน์มันมาแล้ว ทั้งคู่จึงอยู่กินด้วยกันอย่างมีความสุข ไม่จำเป็นต้องพูดคำว่ารัก แต่คำว่ารักของเขามันไม่สามารถผลิตออกมาเป็นคำพูดได้ มันทำให้เธอหลงระเริงถึงขั้นรักสามีของเธอมากมายแม้เขาจะแก่กว่าเธอหลายปีดีดักเหลือเกิน คุณศักดินาขอให้เจสยังอยู่ด้วยกันกับเขาเป็นครอบครัวใหญ่ เขาไม่อยากให้ทั้งลูกสาวและลูกชายอย่างเจสออกแยกออกไป ซึ่งเขาก็ยินดีตอบรับ เพราะเขาก็รักท่านทั้งสองยิ่งกว่าพ่อแม่ของเขา ครอบครัวจึงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ในคฤหาสน์หลังโตที่ถูกเติมเต็มไปด้วยความสุข ไม่ต้องมีถ้อยคำมากมายหลังจากนั้น หนึ่งปีให้หลังหลังจากเนตรฤทัยคลอดลูกสาวได้สองเดือน จึงมีการถ่ายรูปครอบครัว ครอบครัวแห่งความสุข ความหวัง ความรัก และความก้าวหน้า เส้นทางที่ยังไม่มีวันสิ้นสุดลงง่ายๆ แต่กลับมีความสุขในทุกๆวัน ประมุขของบ้านยกแก้วแชมเปญขึ้นสูง และท่านก็เอ่ยออกมาเพื่อประกาศให้ทางครอบครัวรู้กัน เราจะไม่มีวันเสียใจในภายหลัง เพราะเราจะทำวันนี้อย่างดีที่สุด คุณศักดินาประกาศหลังจากมังกรเปิดแชมเปญฉลอง ครอบครัวขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นรูปที่ติดอยู่ตรงทางขึ้นของบันได และพวกเราจะมั่นคงในความรักและครอบครัวของเราที่จะสร้างหลักสร้างฐานมันขึ้นมาให้ใหญ่โตและมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนต่างหันไปยิ้มให้กันด้วยความยินดี จงอย่าลืมว่าเราเคยเป็นใครมาก่อน จงอย่าลืมว่าเรากำลังจะเป็นใคร จงอย่าลืมว่าความยิ่งใหญ่ไม่ใช่สิ่งที่เราสร้างขึ้น แต่มันคือจิตวิญญาณและเบื้องหลังอันอบอุ่น นั่นก็คือครอบครัวที่แข็งแกร่งของเรา ที่จะเป็นพลังผลักดัน ความรักและความเข้าใจ จงจำวันนี้ให้ดีที่สุดลูกเอ๋ยหลานเอ๋ย จำให้มันขึ้นใจ ความมั่นคงจะไม่เกิดขึ้น ถ้าครอบครัวของเราไม่แข็งแรง จบคำพูดของประมุขของบ้าน ทุกคนก็ยกแก้วขึ้นสูง ก่อนจะพูดพร้อมกัน Cheers จบแล้วนะคะ ลบเหลี่ยมมังกร ตอนที่ ยี่สิบสาม เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ก็นะ ตาพยายามรวบรวมทั้งหมดแล้วเนาะ ไม่อยากเขียนให้มันยาวมากกว่านี้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งวันนี้ เผอิญตามีอาการแปลกๆเนาะ เหมือนจะเป็นไข้นะคะ มันเป็นเพราะอากาศมันเปลี่ยนแปลงอะมันกลับมาร้อนนะคะ เพราะว่าที่อื่นเขาฝนตกกันหมดเลยเนาะ แต่สุพรรณฝนไม่ตกค่ะ มันร้อนมากเลย แล้วก็ทำให้ตาปวดหัวไปหมดเลย เพราะว่างานมันเยอะด้วยเนาะ แล้วก็มานั่งเขียนนิยายเปิดแอร์ลงหัวอีกเนาะ ก็ต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวตาจะทำ ถ้ามีเวลาเนาะ เดี๋ยวตาจะเขียนบทนำเอาไว้ก่อนนะ ยังไม่ตั้งชื่อเรื่องเลยอะ <laughs> แต่คิดไว้แล้วแหละว่าจะเขียนเรื่องอะไรเนาะ ทำพล็อตเรื่องเอาไว้แล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามตานะคะ ตาเขียนนิยายวันต่อวันนะคะ ยังไม่ทราบเนาะว่าเรื่องใหม่จะเป็นเรื่องอะไร แล้วก็เรื่องนี้ตาพยายามรวบรวมให้ได้มากที่สุด เพราะว่าแต่ละตอนมันน้อยค่ะแล้วก็ถ้ายืดเยอะกว่านี้ก็กลัวว่าเพื่อนๆจะเบื่อแล้วก็รำคาญเนาะ ตาก็เลยพยายามรวบรวมให้มันจบเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ถ้าจะถามเรื่องเจส เขาก็จ้องตาเนตรฤทัยจนเนตรฤทัยจะท้องเป็นประกาศแล้วค่ะ ก็เลยพยายามรวบรวมนะ รวบรัด เอาให้ไหนๆมังกรเขาก็เจ้าเล่ห์แล้วเนาะ ก็ให้เจ้าเล่ห์ไป เพราะว่าเขาก็รู้เนาะว่าน้องก็รักเจส เจสก็รักน้องเนาะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ เพราะถ้าเกิดตาเขียนอีกมันก็จะยาวอีกเนาะ เอาเป็นว่าเท่านี้ละค่ะ ก็ต่างคนต่างก็รักแล้วเนาะ ตาฝากจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะ อย่าลืมนะ <laughs> ทุกคนอย่าลืมนะคะ ก็รบกวนด้วยนะคะ อย่างน้อยคุณก็แค่เสียค่าอินเทอร์เน็ตมาดูตาเองเนาะ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจ่ายเงินเดือนตาทำยังไงก็ไปฟังคลิปอื่นๆนะคะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปใน playlist ในช่องของตานะคะ ช่องของตาอยู่ใต้สัญลักษณ์ไลค์เนาะ นะคะ แล้วก็เข้าไปในนั้นนะคะ คุณจะเจอวิดีโอ playlist หน้าแรกอะไรประมาณเนี้ย คุณก็เข้าไปใน playlist เนาะ อย่างเรื่องนี้ชื่อลบเหลี่ยมมังกรนะคะ คุณก็เข้าไปในลบเหลี่ยมมังกรนะคะ มันจะมีเนาะ มันจะมีเอ่อ อะไรล่ะ ลูกศร คุณก็กดลูกศรได้เลยนะ วงกลมสีแดงนะคะ นั่นแหละ มันก็จะรันให้คุณไปเรื่อยๆเลยนะ ตั้งแต่ตอนบทนำเลยเนาะ ไปจนถึงตอนจบเลยนะคะ นะ มันเป็นตามนี้เลยนะคะ ฟังฟรีได้ทุกเรื่อง หาทุกเรื่องได้ใน playlist นะคะ ใน playlist นั้นตาเอ่ม ทำไว้ให้ทุกคนหมดแล้วนะคะ คุณแค่เข้าไปฟังได้ฟรีๆ เสียแค่ค่าอินเทอร์เน็ตมาฟังตาเท่านั้นเองเนาะ โอ๊ยคอแห้ง ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ ตาไม่ได้อ่านนิยายของใครเนาะ ตาเขียนขึ้นมาเองทั้งหมดนะคะ เขียนจาก ไม่ได้เรียนมานะคะ ตาเขียนโดยใช้ปากกากับกระดาษเนาะ ก็ฝากผลงานของตาด้วยกันแล้วกันนะคะ ตาจะเขียนเป็นเชิงเล่าค่ะ ไม่ได้เขียนแบบที่เรียนมา ไม่ได้เขียนแบบหนังสือนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครหวังจะให้ตาแบบเขียนแบบหนังสือ ตาไม่ได้ทำนะคะ ตาไม่ได้ทำเป็นหนังสือเนาะ โอเคค่ะ ถ้าอยากคุยกับตาก็เข้ามาคุยกันได้ในใน เขาเรียกอะไรความคิดเห็นเนาะ ตอบได้ตาก็จะตอบนะคะ ก็ คิดว่าช่วงนี้คงมีเวลาตอบแล้วล่ะ ก็ ตาจะลงคลิปอย่างน้อยวันละหนึ่งถึงสามคลิปนะคะ ก็พยายามจะเขียนให้ได้สามคลิปเนาะ แต่ถ้าได้สองคลิปก็ อย่าโกรธก็แล้วกัน <laughs> เพราะว่าบางทีตาก็มีงานเยอะเนาะ มีงานมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ฝากนิยายของตาด้วยนะคะ สำหรับคนที่ชอบนิยายของตาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ สำหรับคนที่บอกว่าตาเสียงเบาก็ใช้หูฟังเนาะ จะได้ไม่ไม่รู้สึกว่ามันเบานะคะ เพราะว่ามันน่าจะเป็นแอปเนาะ ที่ตาใช้ เอาเป็นว่าดูแลสุขภาพของคุณด้วยกันแล้วกันนะ ไม่พูดยาวแล้วเลอะเทอะ <laughs> ขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ รักนะคะ บุญรักษาดูแลสุขภาพของคุณด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ